ไหวครับ แล้วนี่จะเริ่มงานได้เมื่อไหร่ อ๋อเริ่มได้ทันทีเลยครับเฮีย
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผม LOL นะฮะ <laughs> ของหายหมดตัวเลย creeper ตรงนู้น เห็นไหมข้างๆหัวผม
งั้นผมลาก่อนนะครับ
ของหายหมดตัวเลย
ผมจะไป
อุ๊ยเดี๋ยว แล้วของผมหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ตายแล้วของหายหมดเลยเดี๋ยว creeper ตัวนั้น creeper ตัวนั้นฉันสงสาร creeper ลายตัวนั้นฉันสง เห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝน ระเบิดไม่ได้ทั้งวัน ร้องเพลงอะไรอยู่เนี่ยอย่า ระเบิดใกล้กล่องไม่ได้นะ นัปเปอร์นัปเปอร์นะ อย่านะอย่านะอย่านะ เกือบไม่รอด โอ้ย ไปตัดไม้ใหม่ไป ลืมบอกเลย ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาสร้างบ้านนะคะสร้างบ้าน นี่มาสร้างบ้านหลังใหญ่ๆเลยเดี๋ยวผมจะ ตัดไม้เอาไว้ คลิปนี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะนอกจากตัดไม้และสร้างบ้าน
เขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก
จะสร้างทีเดียวหลังใหญ่ๆเลยฮะ ไม่รู้จะออกมาสวยงามหรือเปล่า
การที่คุณไม่
ผมว่ามันก็น่าจะสวยอยู่แล้วเนาะ ฝีมือผมสร้างทั้งทีนะ เป็นไง
มึงต้องการเวลามาก
อุ๊ยโผล่มาอีกทีโอ้โหสัตว์เต็มเลย อะไรวะเนี่ย
คุณจะทำมันเหรอ
สุดยอดสุดยอด
แล้วมึงก็จะอยู่คนเดียว
เดี๋ยวผมขอลงไปขุดหินกัน ไม่ต้องคา pickaxe เอา pickaxe เก่านี่แหละ
กว่าเน็ตจะมาอีก
ขุดหินขุดหิน
นานไหม
อุ้ย
มึงจะไม่ได้มีความสุขเลย มึงจำได้ไหม
ขวานนี่
ดูเน็ตนานไหมแม่
โอ้ โอ้โอ้อะไรวะ ไอ้ นี่ นี่นะ โอ้ย งั้นก็แปลว่า ไอ้รูตรงเนี้ยสิ รู เหรอ รู รูอยู่ตรงไหนอะรู เอ๊ะรู ฮัลโหลรู ผมขุดขึ้นไปด้วยเลยแล้วกัน ขุดทางขึ้นเลยนะ ฉลาดนี่เดี๋ยวนะ ทางนี้อุ้ยมี อันนั้นด้วย เหล็ก งั้นค่ะพี่แอคขุดเหล็กเลยแล้วกัน ไปตรงนี้ อือฮะ มา ขุดเหล็กกันดีกว่าผู้ชม เดี๋ยวนะ ข้างล่างนะมันเหมือนมีกรง spawn skeleton อะโอ้ยจุ๊บ แบบ skeleton เยอะมากเลยนะขึ้นมาข้างบน พอดูหนัง <laughs>
เฮ้ยไอต่อ มึงนี่มันเหมือนรู้เลยนะเว้ย ทำไมวะ ก็กูเพิ่งคุยกับป่านมึงพอดี อ๋อ อืม มึงเป็นไรปะวะ อัดอยู่ได้
อ้าว ลืมภาคโทษทีฮะ
กูเมย์ว่ะ
ขออภัย เล่นเพลินจัด งั้นเดี๋ยวผมขอ
มึงอยู่ไหนวะ กูอะพาป่านมาพักผ่อนต่างจังหวัด
เวลาสักแป๊บนะขุดทางขึ้นไปข้างบนก่อน โอเคครับท่านผู้ชมโอ้ยมีเนื้ออยู่ในนี้ด้วยโอ้โห
ต่อมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ดีดีดี
ก็ปัญหาเดิมๆเลยป่าน
นี่
มาทะเลาะกับทิพย์
มีเนื้อ
เอกก็เลยชวนมันมาสงบสติอารมณ์ที่นี่
เฮ้ย โอเค เผาถ่านเอาไว้ ไม่ใช่ถ่านสิ
ไม่ได้เจอต่อตั้งนานแล้วด้วย
เหล็ก โถย พูดผิดอีกไอ้บ้าเอ้ย อาหารมีอยู่ยังไม่ต้องไปล่ามันแล้วกัน ปล่อยมันไว้กัน
ไปพักที่นี่ซะป่าน
ผมใช้ไม้ดำนะฮะเนี่ยไม้ดำแบบนี้ ตัดไปเลย ไม้โอ๊กใช้ไม่ค่อยเยอะนะ ใช้ไม้ดำมากกว่า หรือว่าจะใช้ไม้โอ๊ก น่าใช้ไม้โอ๊กนะ เฮ้ยเดี๋ยว ผมรู้ละ ว่าจะเอาอะไรมาตกแต่งบ้าน <laughs> รู้แล้ว
ใจเย็นเฮียเลย
นี่
อย่ามายุ่งกับกู
อุ้ย พอดูหนัง นี่กรรไกร คงรู้ใช่ไหมว่าผมจะทำอะไร ใช่ ผมจะตัด ใบไม้ จากต้นโอ๊กแล้วกัน ใบไม้มันดูสด อุ้ยแมปค้างแมปค้าง แมปค้างแมปค้างนิดนึงฮะ คงไม่เป็นไร ขออภัย ขอประทานโทษในณที่นี้ด้วยนะ ที่แมปมันค้าง ก็ผมเล่นในโทรศัพท์นี้ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะฮะ เข้าใจนะ โอ้ยพ่อดูหนังอะไรอะ
ฝันร้ายอีกแล้วใช่ไหมป่าน ตรงนี้ป่าน
เย่ ใบไม้ใบไม้
ไม่จะเกิดอะไรขึ้นผมก็รักคุณ เราจะเข้มแข็งมาด้วยกัน
เย่
ก้าวข้ามเรื่องเลวร้ายพวกนี้
เอาใบไม้มา ตัดมา ชึบชึบชึบ ตัดไม้ด้วยนี่อยู่นี่ นี่ เราไปตัดไม้ดำ เฮ้ยไม้
โอ้โห
นี่ตัดมาตัดมา นี่ ตัดนี้ น่าจะพอนะ ผมว่ามันน่าจะพอ พอแหละ นะ ไม่พอเดี๋ยวค่อยมาตัดใหม่ แต่ไม้เนี่ยไม่พอแน่นอนนี่ ผมว่าได้ตัดใหม่ชัวร์ๆเลยไม้เนี่ย ตัดใหม่ชัวร์ๆตัดใหม่แน่นอน
ไอ้บ้านมันก็ต้องอุ่นๆที่สัตว์ หนังผีไม่จำเป็นต้องมืดตลอดเวลานะเฮ้ย โอ้
ตัดไม้ให้หมด ผมว่าน่าจะพอแล้วนะใบไม้
โคมไฟแม่งก็ไม่เปิดประหยัดอะไรขนาดนั้น เบอร์ 5ประหยัดไฟไหม เดี๋ยวขนาดตอนกลางวันแม่งยังมืดขนาดนี้
ตัดไม้ตัดไม้ ชืบตัดมาให้หมด ตัดไม้ทำลายป่านะน้องๆหนูๆอย่าทำตามยกเว้นในเกม เพราะมันคือเกม เข้าใจไหมน้องๆหนู น่าจะเข้าใจแหละเข้าใจแล้วเนาะโอเค ใกล้จะมืดแล้วเนี่ย น่าจะได้เดินกลับบ้าน ตอนมืดวังเวงมาก เข้าเลยเข้าเลยเข้า เย่เย่เย่ ไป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 
ถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนะป่าน เอออิงว่าจะเข้าไปทำธุระในเมืองสักหน่อยอ่ะ
เอา ใบไม้ไปเก็บ
ก็คงรอรับไอ้ต่อเข้ามาพร้อมกันเลย
ซะ ให้เรียบร้อย
งั้นขับรถดีๆนะคะ
เอาดินเก็บด้วย
ป่านเป็นห่วง
จ้ะ
อันนี้ด้วย
คุณป่านจะทานข้าวเย็นไหมคะ
นี่แหละ
ละออจะได้เตรียมไว้ให้เลย
ก็จะมืดแล้ว
ยังก่อนดีกว่าจ้ะ
ขยายพันธุ์ อ้อยสักหน่อย
ละออจะไปทำอะไรก่อนก็ได้นะ ป่านว่า
นี่
ป่านจะไปเดินเล่นรอบบ้านก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
อ้อยเนี่ยถ้าไม่มีน้ำอยู่ข้างๆแบบ
ดีเลยครับ
ไม่มีน้ำอยู่ข้างๆเนี่ยมันจะปลูกไม่ได้นะฮะ
คุณจะได้ไม่ต้องรู้สึกอุดอู้
เดี๋ยวอันนี้เตียงเรานี่
ผมไปก่อนนะ
บ้านหนึ่งนะ มืดมาก ราหูอมจันทร์อยู่ป่ะ เกิดสุริยุปราคาอยู่ป่ะ
เฮ้ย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  จะหมดก่อนไหมอะ
เมื่อคืนก็ดีก็ขนาดแดดออกก็ยังไม่แดด
ไม่หมดก่อนโอเค พอดีพอดีไป นอนกันดีกว่าเอ้ยเซฟกันดีกว่า ขวานพังไป2 อันแล้วทุกคน นี่ยังโอ้โหบอกเลยว่าเกือบจะหมดแล้วเนี่ย
งั้นป่านอะขอตัวขึ้นไปกินยาก่อนนะ
นะ
พักให้สบายใจเลยนะต่อ
ไม่มีเพื่อนช่วยตัดก็เงี้ย
ผมทานข้าวเสร็จจะรีบตาม
ตัดยาก เอ้ย
โอ้ กูจะอ้วก
เนยเล่น Roblox อยู่นะฮะ ถ้ามีคนกดไลค์เยอะผมอาจจะไลฟ์สดก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นช่วยกันกดไลค์โอเคป่ะโอเคป่ะโอเคนะโอเค
ถ้าเจอแมลงสาบปะวะ
ผมภาพอะไรคนเดียวเนี่ย
ไม่หยอดเลย
ทุกคนเห็นนี่ไหม มันสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ โอ้โหเพิ่งถางป่าไปได้ครึ่งเดียวเองอะปะโถเอ้ย เหนื่อยซะแล้ว งั้นเราไปเอาไม้โอ๊กอีกดีกว่าเดี๋ยวไม้โอ๊กน่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละ
ตายแล้วแต่ไม่ได้น่ากลัวตรงไหนต่อย แต่ตรง
นี่ไงไม้โอ๊กอยู่ตรงนี้ทุกคน ตัดไปเลยเราต้องการไม้โอ๊กอยู่แล้วนะฮะเพื่อสร้างบ้าน ไม้เบิร์ดนี่ก็น่าจะตัดนะฮะมัน ค่อนข้างที่จะรกพอสมควรเลยนะฮะ ไม้โอ๊ก
มาหาแล้ว
ไม้โอ๊กไม้โอ๊กนี่ก็ตัดเลยนะฮะไม่ใช่ไม้โอ๊กสิไม้เบิร์ดนะฮะ ตัดไปเลยนี่กินข้าวด้วย ว้า อร่อย กับข้าวฝีมือเนยมันก็อร่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไอเนยมันผัดเอาไว้ให้นะ ผัดเนื้อวัว ไอ้บ้าเอ้ย ผัดเนื้อวัว เข้าใจจัง โอเค
ดีแล้ว
หนึ่ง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 
ที่รัก
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอาของมาวางไว้นี่ก่อนก็ได้ แล้วเข้าครัวด่วนเลย
โอเคฮะผมก็ทำ
ไอ้กิจ เดี๋ยวรอยกูก่อน
มาประมาณ ส่วนหนึ่งแล้ว
เป็นอะไรไปไปเถอะไปแล้วไป
นี่ได้ไม้มาเยอะกันเลยทีเดียว ได้มาเยอะมากเลยนะ
มะนาวทำอะไรอยู่อ่านหนังสื เดี๋ยวไปอ่านในห้อง
ได้ไม้มาเยอะมากกันเลยทีเดียว ซึ่งผมก็จะเก็บเอาไว้ในนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะมาเริ่มสร้างบ้าน เดี๋ยวผมจะ ฟาร์มไม้ฟาร์มอะไรเอาไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างบ้าน EP ที่ 5 นะฮะ
ก็เร็วอยู่นี่ไงเรา
ก็ต้องรอดูกันแล้วกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะในคลิปนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เร็วๆก็หน่อยสิ
บาย
โอ้ย
ว้าว
นี่ไงเล่า
อย่าลืมกด
อ่ะหนีหน่อยสิจ๊ะ
ติดตามด้วยนะบายยู
อะดาว